หอยแม่หอย หอยเต็มๆคือคนขาย หอยครับผมหอย หอยจูบครับหอยจูบ ดูดเสียเงินครับผม ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้มาขายของกับลูกสาวครับพี่น้อง หอยสดหอยสด ส่วนผมก็นั่งขายหอย หอยแม่หอย หอยเต็มๆคือคนขาย ซีมได้ซีมได้ดูดเสียเงิน ประกาศสิบบาท แพงจนบ่เอามาแม่ใหญ่ จนแบบ ฮ้วย ถ้าเขามาขายก็สิสี่ต้น
ว่า
ซาว
ก็ซื้อทีละซาวทุกทีไม่เคยได้สิบบาทสักที
สามอืม แม่ ครับ มีแต่ซาว
ไปปลูกกิน
เออปลูกมันมันอยากกินวันนี้จะให้ปลูก
บ้านไอ้ปุ้ยบ่มีบ่ น่า บ้านไอ้ปุ้ยนั่น เออไปแวะ ขากลับก็แวะดู
บักหอยครับบักหอย หอยใหม่ๆสดๆ หอยครับหอย หอย หอยยายถุงละซาวละซาว หอยถุงละยี่สิบ
หอยอยู่ฝาคืออย่างนี้
มันแง่ขี้คร้านไปงุมอย่าไปงุมมันเหม็นยังไง
แต่กระทั่งก็บ่ต้องไปงมนะซื้อข้าวแกงนี่เนาะ
อืม ซาวบาทเลยครึ่ง ครึ่งโล ครึ่งโลซาว แม่เอาหยังครับ
คือซื้ออันนี้ก็น่าสองอัน
สามสิบครับ
อันเท่าไหร่ ขนาดบ่มี
สิบบาทสิบบาท ถุงละซาวบาท
อันนี้จ้ะค่ะ ที่ผ่าบ่
หยังบ่พอหอยบ่ครับ แตงบักแตง
งามเนาะเขาก็จับจับไปบาย
ฝักบัวสิบบาทสิบบาท
ทำไรก็แม่ได้บางทีเป็นเมียอีปอว่ากูบ่กินบางทีเป็น ไปหาสื่อมาใหม่ ได้บางทีเป็นน้อยบางทีเพื่อน ปากข้างของหน้ามึง
เห็ดสิบบาท เห็ดสิบบาท
แบ่งชาติจะแบ่งเนี่ย
หาหากมันนำก่อนหน้า หาหางไปปลูกนำก่อน เค็ม กินเป็นบ่ล่ะ มากระได้นี่พักกันอันนี้แกงกินน้ำไหนเบิดแต่เนี่ย เก็ดเก็ดเพิดเพิดกินน้ำไหน
บักเขียบ ครับผมพ้อกันใหม่พี่น้อง สุผู้สุคนนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ลาไปก่อนทุกคนทุกคน